เล่นอะไรกับพี่เขา อะ โอ้ยของเล่นเล่นไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้ของพี่เขาไปนู่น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 ไปเล่นนู่น
เล่นกับพี่ไป
ไปเล่นกับพี่เขานู่นไปเล่นกับพี่เขา อืมเออเล่นกับพี่เขา เล่นกับพี่เขาเออ เล่นตรงนี้ก่อนนะ <coughs> เล่นอะไรครับ เออเล่นกับพี่เขาก่อน เอออย่าไปแย่งพี่เขาเล่นสิ ถามพี่เขาแล้วมันจะกระเด็นเข้าตานะลูกเทตักเท อย่าไปเทไกลไปเทในนี้อยู่ในนี้เทในอยู่ในนี้ จะหกหมด ไม่ไม่ไปเทนู่นไม่ไปเทนู่นไหน จะไปเล่นที่ไหนอีก อะไรเนี่ย อืม ปั่นได้ไหม
ไม่กี่ขวบแล้วค่ะ
สามแล้วครับ สามขวบนิดๆตัวโตออกมาสี่กิโลกว่า โต
เอาไปเลี้ยวเลี้ยว
นั่นนั่นนั่น
นะเดี๋ยวมันมา
นั่นได้ไหมเนี่ยได้ไหม
ให้น้อง
ได้ไหม ได้ <laughs> โอ้ย
ปั่นไม่ไหวใช่ไหม
อะไรเนี่ย ลงเลยถ้างั้นไม่ไหว กลัวดิลง ลง
ปั่นไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วลูกจะล้มแล้วเนี่ยจะล้มแล้วเนี่ย จะล้มแล้วอ่าขอบคุณก่อนขอบคุณบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่เขาก่อนบ๊ายบายพี่เขาก่อน อ้าวจะเล่นอีกแล้ว ได้เห็นไหม เนี่ยปั่นได้ด้วยเนาะ ไปยัง เร็ว เร็วดิ เขา หลานครับ อยู่นะเยอะ
สามสิบได้แล้วมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะได้อยู่นะ ได้อยู่
เออน่าจะสามสิบกว่าสามสิบขึ้นได้แล้วมั้งเนี่ย
น่าจะได้อยู่ ครับ กลับหรือยังกลับหรือ อย่าลงอย่าลง
ไว้กินน้ำเนาะ
กินน้ำว่ากลับไปกินน้ำที่บ้านนู่นรอข้าวก่อน รอซื้อข้าวก่อน
อยู่น้ำ
รอซื้อข้าวก่อน